ทีมงานก็ได้
สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พศพาพี่น้องมาตามแนวทาง เพื่อนบ้านตำลาวของพ่อขจรนะครับ ซึ่งขณะนี้พ่อขจรเพิ่นก็พร้อมแล้วนะครับเพิ่นอยู่พร้อมกับ ทีมงานนะครับ ให้พี่น้องเตรียมสมุดปากกาให้พร้อมนะครับ เตรียมจด ไปตามที่พ่อเพิ่นเว้าเด้อครับ ช่วงท้ายคลิป ก็จะมีตัวเลขโชว์ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งคือเก่าครับ ซึ่ง พ่อขจรนี่เท้าความนิดนึงครับ กระโดนแล้วบ่ได้มาตามพ่อขจรนะครับตำลาวเพราะว่าช่วงนั้น พ่อขจรเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่พร้อมที่สิให้แนวทางตำลาวนะครับ แต่ว่ารัฐบาลไทยเพิ่นก็ให้มาตลอด แต่ว่าทีมงานและพศก็บ่ได้มาตามคือกันครับ ก็ห่างหายกันไปนานครับ ประมาณเดือนสองเดือนเห็นจะได้นะครับ เมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ที่จะได้ไปตามแนวทางของพ่อขจร ได้ข่าวว่าตัวเลขแนวทางในช่วงที่ ทีมงานบ่มาตัวเลขแนวทางของพ่อขจรเพิ่นก็เข้า มาตลอดนะครับ เข้ามาเรื่อยๆแต่บ่ได้ออกช่องว่าซั่นครับเอาส่วนเมื่อนี้สิเป็นจังไดสิได้แนวทางตัวใดก็ตามพศมาครับไปพบกับพ่อขจรซึ่งขณะนี้เพิ่นพร้อมแล้วครับ อยู่พร้อมกับทีมงานนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ต้องขอขอบคุณทีมงานเด้อครับ ที่ พาพี่พาน้องมาเอาแนวทางจากพ่อขจรนะครับ ที่ได้แนวทางดีๆไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เตรียมให้พร้อมครับท่านผู้ชมครับ
คำนวณสดๆเลยบอกว่า
คำนวณสดๆเลยนี่
นี่แหละมันคือเซียนเก่าแท้นะพ่อนะ
โพสให้แล้วแน่
อันนี้ข้ามโขงเที่ยวลาวมื้อวันศุกร์มื้อวันที่สิบสอง
เอา
เลื่อนบ่
ครับ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ข้ามโขงเที่ยวลาวนะครับ
เอาเบิ่งเด้อถ้าหนีมาหนีมันเข้ามาตลอดบ่ว่าเขาทั้งบนเขาทั้งล่างลางเที่ยก็เขาตะบนลางเที่ยก็เขาตะล่าง
ครับ
เขาแม่มือแล้วพ่อ
สามอาทิตย์แล้ว
โอ้ โอ
สามอาทิตย์ซ้อนเลยบ่
้
เออ
ฝีมือเด้อ
ทุกวันเลยบ่
เออมีมือขึ้นนี่มันเขาวิ่งตัวเดียว
โอ้รถแต่ว่าเขาตัววิ่ง
เออมันเขาตัววิ่งตัวเดียว
บ่มันธรรมดาตอนนี้พ่อขจรนี่
โอ้ใส่ห้องเขาอยู่ใส่คือบ่บ่มาทายว่ะ
ฉันบ่ได้มานี่คือเข้าดีแต่นี่พอ
เอาเลย อันตำเล่าเฮานี่ วิ่งสี่ร่องแปด
เสียรอง
วิ่งสี่ลองแปด
เฉพาะตำเล่ามือวันศุกร์เด้อ
วันที่สิบสอง
อืม
ศุกร์ที่สิบสองนะครับ
ครับมันก็มานำกันกับเลขไงคือเขา นำกันอ่อนตอนตอนมากคือเขา
วางใดก็พอย่ำไม่จ้า
เฉพาะตำเล่ามือวันศุกร์เด้อครับ อันอหย่างก็ล่ะ
วิ่ง
เออ
วิ่งตัวใดก็ครับ
<laughs> วิ่งซีครับ วิ่งซีให้เน้นซีแต่ว่าให้เน้นทั้งล่างคือเก่า
ตัวร่องครับ ตัวร่องตัวไหน
ตัวร่องแปดครับ
ร่องแปด
จับคู่
จับคู่กับสี่แปดไปโลดเน้นเน้นเต็มเต็มไปเลยล่าง
สี่แปด
เน้นล่างบ่พอ
ครับ
ครับ
เฉพาะสี่แปดซื้อตารางก็พอว่าต้องไปซื้อบนนะคันซื้อบนมันสิไปตัวอื่น
ว่า
อืม
<laughs> มันเคลื่อนบ่พ่อ
เออมันจะเคลื่อน
ครับ
สูตรพอสูตรพ่อเป็นจังซี่เนาะ
มานี่ มีตัวใดแหน่ครับพ่อ
นี่สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
ห้าเก้า
ห้าเก้า
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
เอาหาจุดพ่อเด้อ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสิมาอีกบ่พ่อ
ต้องมา
โอ้
เน้นตัวใดก็พอ
พออีพอบ่หลายตัวนี่
ตัวเน้นก็เน้นนั่นสามเจ็ดเอ้ยเอ้ยเน้นบ่ล่ะสี่สี่แปด <laughs>
มามา
ตัวเน้นเน้นสี่แปด
ครับ
เอาลงล่างโดยเฉพาะสี่แปดบ่ต้องเอาขึ้นบน
ลงล่างโดยเฉพาะ
เออ
เน้นไปสี่แปด
เม็ดเดียว เน้นตัวเดียว
คันวิ่งก็ให้วิ่งล่างโดยเฉพาะเฉพาะเลขสี่
มันใจร้ายบันไดเพราะมือวันศุกร์เนี่ย
เต็มร้อยครับ เต็มร้อย
เต็มร้อยพ่อขจรเต็มร้อยได้อพี่น้อง
เต็มร้อยคือเก่า
เต็มร้อยคือเก่า
พ่อขจรเต็มร้อย
เอฟ ซี เพิ่นถามว่าถือมาจากงวดแล้วถือมาจากมือแล้วว่าซั่น
ฮะ
ถือมาจากคู่มือบ่พ่อ
โอ้ยถือกมาตลอดตั้งแต่มือบ่ทัน้
บุ ย
ได้เป็นเดือนแล้วเนาะ
ปุ้ยบาทนี่
โอ
ถือกมา
เอ้า
้ย
ตั้งแต่มือว่าสิมาบ่มามือนั้นมันเข้าเก้าสี่เจ็ดสามเบิ่งดู
เขาทั้งสองตัว
เออเขาทั้งล่างทั้งบนมือนั้น
ปาด
มือเริ่มแรก
อืม
มือรุ่นมากก็มาเข้าเก้าหาอีก
มือ ผู้ใดบ่เบิ่งนี่เสียใจเด้อพี่น้อง
เสียใจเลยอะ
ครับ
เนาะ
แต่เฮ็ดมาคู่มือคู่มือมันก็เข้ามาคู่มือคู่มือมีมือขึ้นเนี่ยมันเข้าเลขวิ่ง
อืมหนึ่งเจ็ด
ขึ้นเขาตะวิ่ง
ครับเขาต้องวิ่งมือขึ้น
แงกอันเอาไปจังน้อยพอหัวทั้งเทิงเออ
อ่ะตำลาวพ่อขจรเด้อ เอฟ ซี
มัน
ซุ่มโทก็บ่โทรมาจักเที่ยดิ
มันใจร้ายไปไหนก็พอ
เต็มร้อยครับ เต็มร้อยคือเก่าเด้อ
มันใจเต็มร้อยนี่ตัวใดพอ
สี่สี่แปดครับสี่แปด
สี่แปดนะครับขาม
ใจเต็มร้อย
ครับเอาลงล่างโดยเฉพาะเด้อสี่แปดเด้อ
โค้งเที่ยวเล่าว
เน้นล่างพร้อม
ครับเน้นล่างพร้อม
โอ้ บอกฮอดพิกัด
วิ่งไกวิ่งล่างสี่เลย
แปดสี่หนึ่ง
วิ่งสี่
ครับ
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียวก็ต้องเอาขึ้นบนวิ่งก็ได้
โอ้ยก็คักแถวบ้านนี้
พิจารณาเบิ่งทุกผู้ทุกคนเด้อเพราะว่าบ่ได้ติดต่อกันโดนแล้ว
อืม
ซุ่มโทรก็บ่โทรมาจักเที่ยยามเลขถือก็บ่อยากก็อยากให้โทรมาก็บ่โทร
อันนี้เป็น อันนี้ข้ามโขงเที่ยวลาวนะครับ
อืม เออคันโทรมาจังซี่ปะโทรมายามเฮาอั่น
มีธุระ
มีธุระก็เลยรับบ่ได้นะ
เออ เออ เอาบ่เป็นหยัง พี่น้องเพิ่นก็สิเห็นแล้วล่ะนี่
บัด บัดมื้อนี้ว่างได้พอเนาะมื้อเนาะ
อีกแนวหนึงก็โทรมาบาดเลขที่ออกนะใกล้ๆนะมันก็ซื้อบ่ทันแม่นบ่
อืม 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 ครับ เอาลงซะพอ อืม เอาแล้วไปพอนี่
อ้าวเน้นไปทั้งสี่ให้เนี่ยครับ
ครับ
ล่างเม็ดเดียวจับคู่ให้ก็สี่แปดตัวเดียว
ผู้ใดมักเม็ดเดียวตัวเดียวบ่พอ
เฉพาะล่างผู้ใดมักเม็ดเดียวเน้นไปเลยครับสี่แปดล่าง
โอ้ย
วิ่งไก่วิ่งสี่
คือใจขึ้นแต่บัดนี้ แม่นางสิบ่
โอ้ยบ่มีเหลือ
อืม บัดนี้พี่น้องเพิ่นอยากได้งบหน่อยทุนหน่อยคือเก่าล่ะพอ
มุมน้อยชุดหน่อยก็สี่แปด
มีจักคู่พอ
ทั้งหมดมีหาคู่
ครับ มีตัวใดแหน่
มีสี่แปดสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าครับ
มีวิ่งบ่พอ
สายวิ่งสายแล่นพ่อ
สายวิ่งสายแลนกับจะป่าซีแต่ว่าให้วิ่งล่าง
อย่าป๋าซี วิ่งล่าง
ให้เน้นไปทั้งล่างเลย
มันใจร้ายปานใดพอ
เต็มร้อยครับเต็มร้อย
เต็มร้อยนะครับพ่อขจร
เต็มร้อยคือเก่า
อืม
ตัว
ข้ามโขง
อุ่นยกโป้ให้แล้ว
ตัวเด่นตัวนักพ่อ
ตัวนี้ตัวนั้นก็สี่แปดครับ
เอาข้ามโขงเที่ยวลาวเนาะครับ
เป็นตัวหนักสี่แปด
สี่แปดร่องสี่หนึ่งเด้อ
ข้ามโขงเที่ยวลาววันที่สิบสองเนาะ
ครับ เฉพาะวันศุกร์ครับลาว
ที่สิบสอง
เอา
จนได้ว่าโอ้ยกูสิได้เศร้าซะเนาะกูสิเศร้าเบิ่งโทรศัพท์
บ่มีแอดมินมาถ่ายเนาะพ่อเนาะ
เออมันบ่มีผู้มาจักเที่ยอะไร
น้อยอกน้อยใจ มื้อนี้มาแล้วล่ะมื้อนี้แต่ว่าน้อยใจพ่อมื้อนี้มาแล้ว
บ่ได้น้อยใจเจ้าของกันอันเฮ็ดเลี้ยวอยู่นั่นน่ะเจ้าของก็ค่ายากน้ำเลี้ยวอยู่
อืม อืม มีหัวเที่ยวแม่นบ่พ่อ เอาท้ายคลิปก็ขอบคุณพ่อขจรหลาย ๆ ครับ
ครับขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะติดตามไหมครับ
ครับขอบ
ฟังเบิ่งไปมื้ออื่นนี่เฉพาะตำลาวฟังเบิ่งไปมันสิเข้าคือเก่าบ่
คือความคุยบ่ติ
คือความคุยบ่
ครับ
ถ้าพ่อถ้าบ่เข้าได้เฮ็ดไดบัด
ครับ คันบ่เข้าก็เอาไหม
โอ้ แม่น
คันบ่เข้า
ถูกต้อง
<laughs> แม่น
ก็เอาไหมแก้ให้จนได้ครับ
เอา เอา
ถูกต้อง ถูกต้อง
ตามนั้นแหละครับพ่อขจรขอบคุณหลาย ๆ ครับขอบคุณคร
ครับทุกัคนเจริญเจริญเจริญ
บ เอาขอบคุณ